ทางพี่น้องเอ้ย ระวังแต่ไป รถพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปน้ำป่ามันแบบนี้ก็เสี่ยงพี่น้องเอ้ย เสี่ยงทางรถ ไปก็บ่แม่นมันใกล้ เอาก็เสี่ยงทางรถนำยานว่ารถเป็นหันเป็นนี่เนาะ อันตรายอยู่พี่น้องเอ้ย รอบข้างมีแต่ป่าแบบนี้เลย ป่าแมงจักจั่น สบายดีลูก
สบายดี
โอ้เจ้าชื่อหยัง
ที่กำปาด
คำปานลูกแม่ ลูกแม่ยัง
จุกแม่ต่อย
ลูกแม่ต้อยอายุจักปีเจ้าน่ะลูก
สองปี
สองปีเฮียดปอได้
บอเกี่ยม
ปอเกียมเออคือว่าอนุบาล เกียมเนาะของเกียมเนาะ
แม่
เออเกียมสิอ่า
เรียนขึ้นนะอนุบาล
เกียมขึ้นอนุบาล พี่น้องเอ้ย ไปหาผู้นี่อีกก่อนสบายดีลูก
สบายดี
เจ้าซื้อหยัง
ชื่อเพชรสมร
เพชรสมรลูก
ลูกแม่ต้อย
อายุจักปี
หกปี
หกปีเฮียนปอได้
อนุบาลสาม
อนุบาลสามผู้นี้ผู้นั่นขึ้นปอเกียมพี่น้องเอ้ย ลูกแม่ต้อย อันนี้ก็คือว่าเฮาได้เข้ามาทางเฮือนของสาวต้อยเพิ่นพี่น้องเนาะ ดนๆเข้ามาอีกเทื่อนึงมาเยี่ยมมายามทางครอบครัวสาวต้อยอีกพี่น้องเนาะ มันนี่ก็มีทั้งเวียกหรือว่าทั้งเป็นธุระหรือว่าเป็นทั้งสายบุญมันนี่พี่น้องเอ้ยเข้ามาทางเฮือนสาวต้อยเนาะ ก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่น ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังบ่ได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก็เพิ่นบอกว่าให้ทางลุงใหญ่นี่เขาเอาเงินจำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเข้ามาให้ทางครอบครัวน้องต้อยเพิ่นเนาะก็คือเพิ่นจะได้คุยกันเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮานี่ก็
ว่ามึงให้หลงมุดใจจุดจุดจุดเขาเสือมึง
ได้มาฮอดมาถึงพี่น้องเอ้ย ก็สิเป็นทางสะพานบุญอันนี้เป็นสะพานบุญเข้ามาทางครอบครัวสาวต้อย
ได้บอก
เนาะ แต่ว่าก็ สบายดีเด้อ
เจ้า
จ้ามา
สวัสดี
หามาฮอดทางครอบครัว พ่อน้องต้อยเพิ่นเนาะ
เออแม่น
มาแต่ไสมานี่นะ
มาแต่นาไปปลูกมัน
โอ้ปลูกแล้วหรือบ่
<laughs> ปลูกมันต้นยังบ่ทันแล้ว
อื
ปลูกฮักปลูกสองสามมื้อ
ม โดยโดยโดย
เออ
อ่ามื้อนี้ก็ทางลุงใหญ่ก็มาเป็นสะพานบุญให้คืออ้ายเพิ่นทางฝั่งไทยเนาะ
เจ้า เจ้า
เฮาก็บ่ฮู้ดอกคือว่าคือท่านพ่อเพิ่นนี่คือสิได้คุยกันแล้ว
เออได้คุยกันอยู่
อ๋อเพิ่นเอาฝากเงินมาให้ท่านพ่อนี่
เออ เออ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
เจ้า
อ่าหับไปเลยเด้ออ่า
เจ้าอ้าวขอบใจอยู่ดีไม่แห้ง
โดย เจ้ากับเพิ่น
ให้ร่ำให้รวยผู้ผากมากก็ได้จุ้มเจ้าก็ให้อยู่ดีไม่แห้งคือกันให้ร่ำให้รวยคือกันเนาะให้มีแต่ความ
เจ้าเจ้า เจ้าสาธุ
อ่าอยู่เย็นเป็นสุข
โดย
เจ้า
โดย
อ้าวขอขอบใจ
เจ้าเจ้าอยู่ดีมีแฮงครับทางอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นฝากมา
อยู่ดีไม่แห้ง เออ
ทางลุงใหญ่ก็ บ่ฮู้ดอกว่านั่นเนาะ
โดย
ก็ได้คุยกับเพิ่นอยู่
เจ้าได้คุยอยู่ผ่านมา
เออ
ครับ
โดยโดย
บ่จื่อชื่อเพิ่นบ่จักชื่อเพิ่น กันว่าอันเพิ่นผู้เพิ่นว่าได้เว้านำข่อยนั่นเออหากบ่จื่อชื่อได้เว้านำกันคุยกันอยู่
โอ
กับเราหั่น้นะ
โดยโดยโดย
เออเพิ่นอยากเห็นหน้าเห็นตาก็เลยเว้าได้จ้ากันนั่นแหล้ว
โอ
แล้วก็เลยมาฮับหายไปเลยบ่ได้ติดต่อกันบ่ได้เลยหั่นนะ
้ เอ อเพิ่นคุยคุยกันแบบใดเด้นี่
เออ โอ้ยคุยถามข่าวถามข่าวอยู่ดีไม่แห้งกันแล้วเพิ่นเออ
แบบหมู่ไว้เพื่อนบ่หรือว่าใด เออแบบฮักแพงกัน เออ
เออเป็นอ่าเพิ่นว่าเจ้าเป็นพ่อนางนั่นนางนี่บ่เพิ่นว่าแม่นว่า
อืมโดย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 
เออก็เว้ากันคุยกันนั่นนั่นแหล้ว
โดยโดยโดย
เออ
เออ ตอนนี้
อืม
มาแต่ปลูกมัน
โดยมาแต่ปลูกมัน
ฮ้อนๆ
<laughs> ยังหอนเหือยังอาบอาบกระโตอยู่นี่
เออเออ ว่าเฮาก็มาฮอดแต่เช้ามานั่งท่าเพิ่นว่า
เออ
มาถามน้องต้อยเพิ่นโอ้ยไปไสเพิ่นไปปลูกมันเพิ่นว่า
เออ
ก็มีทั้ง ผู้ผู้ใหญ่เพิ่นทั้งฝั่งไทยเนาะให้ทางลุงใหญ่เป็นสะพานบุญให้ก็นำเงินมาฮอดเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
เออ เออเออ เจ้า โดยฮอดแล้ว
อ่าอ่าฮอดแล้วจังซั่นก็มีแต่สิ ซ้ำนี่แหละเนาะเฮาก็สิมาถ่ายแบบทั่วไป
เจ้า เจ้า
มาทางเฮือนน้องต้อยเพิ่นเพิ่นมีกระปุ้นกินมานี่ทางสาวแก้วเพิ่นซื้อกระปุ้นมาพัน
เออ อืม เออ
เนาะเฮาก็สิถ่ายทั่วไปเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าอ้าวขอขอบใจ
อ่าขออนุญาตบาดคำเด้อเจ้าขอขอบใจคือกันเจ้า
อยู่ดีไม่แห้ง
อ่า อ่าเด้อกาเกียรติสิแล้วแหละผู้
แม่น
อืม สาวแก้วเข้าครัวเองได้บ่บัดนี้
บ่นะซอยเพิ่นเล็กหน่อยแน่
อ๋อ
เพิ่นเข้าเอง
อืมสาวต้อยเพิ่นเข้าเองเลย
เลย
โอ้เฮ็ดแจ่วหวานพี่เนาะป้า
แม่น
พี่น้องเอ้ยหลายซ้ำมานี่เนาะ แล้วก็มาทางเฮือนสาวต้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอแล้วจักสตอย
ทางลุงใหญ่ก็มา
โอ้น้ำไหลเข้ามา
น้ำไหลลงไป
เออ มาคือเป็นทางเป็นสะพานบุญพี่น้องเอ้ย
นั่งหน่อยน้ำไหลลูกไหลลงสู่ไปหน่อย
เอามาเงินมามอบให้พ่อสาวต้อยเพิ่นเนาะอ่าฝากฝากพี่น้องเนาะ บ่สิฟ้องเฮ็ดหยังกันนะ
ฮะ ล้างผักอยู่พี่น้องเอ้ย้
โอ
ล้างผักมื้อนี้
โหนเพิ่นปิดพ่อครัวมานี่
ทางสาวแก้วเพิ่นซื้อ
เจ้าเอามีหยังใส่
ข้าวปุ้นมา
โอ้ได้ปิดพ่อครัว
อยากกินพันข้าวปุ้น แม่น
มานี่บ่าวศิลาดบ่มา
บ่มาต้อง ต้องบ่สิพองมื้อนี้
<laughs> วันนี้มือบ่าวสิฟ้องเฮ็ด
ถ้าว่าบ่สิลาดมากอะก็ช่วยกันนั่นแหละ
จัดการ ช่วยๆกันวันนี้บ่มีผู้ช่วยวันนี้
โดย
อ่าอ่าเฮ็ดผู้เดียวไปก่อนเด้อ
โดยโดย
ขออนุญาตถ่ายคลิปสาวต้อยก่อน
เจ้าก็มานั่งอยู่ห่มดีกว่าแดดแท้น่ะ
โดยอ่ะ
จ้าจ้า
มันแดดมันร้อนเนาะอู้มาไปนั่งพี่ก็ได้ เป็นหยัง
กันตาได้
อืม
แน่แน่ เอามาห่มพี่
เนี่ยถือ ถือเสียมไปยังวันนี้เฮ็ดยังกันนะ
มาห่มพี่ก็ได้
พุทธานะ
อ๋อเจ้าสิขังอันนั้นบ่
บอก
โอ้ขุดเคียงให้มันต่ำ
เอาน้ำขี้เถ้ามันก็เลยเศร้ากับไข่แน่
โอ
เอาน้ำตามันไข่แน่
้ โอ้ทาเนาะ
แม่นว่ากัน
พอเพิ่นจัง
แบบว่ามันมันแก่กัน
พอเพิ่นจังยังผิวยังนั่นอยู่เนาะยังช้ำๆอยู่พี่น้องเลยน่ะ
เลย ย่างอยู่
ต้มน้ำมันยังอันนี้นะ
อืม
แต่คือเป็นหนังกันกาย
โอ้ จูจูไฟอยู่กลางแดดพี่น้องเอ้ย
แม่ก็สิเนาะ พี่น้องเลยเฮ็ดจังไดข้างนอกบ่จักเนาะ
เลย
บ่จักว่าเป็นต้นไม้แล้วมันจะมีปัญหาต่อเฮา
แม่
บ่
ได้เบรกมาอีกบ่
แบกมาอยู่นะ
ป๊าด
โอ้
บ่แม่นนั่งลิ้นอยู่ในห่มเลยนี่
เนาะ
ตัดเอาละ
เกือกเลยพี่น้องเอ้ยทั้งแบกทั้งตัดทั้งครบเครื่องเลย
อืม
เคยเป็นแบบนี้มาก่อนบ่ต้นไม้กิน
เคยกินสามสี่เทื่อแต่ว่าบ่หนักปานนี้ตอนนั้นมันหนักอีหลีจนแบบบ่เห็นหุงเลยนะ
โอ้
เจ้าบ่ฮู้บ่คือเบะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้ว่าเป็นต้นน้ำเกี้ยง
เลย
เออ
บ่ฮู้แล้วตัดมาเฮ็ดละหัวน่ะนะเฮือน
เด้อ
ว่าสิเฮ็ดละหัวว่ะ ปลูกผักปลูกหญ้า เว้ย
อันผู้อยู่เฮือนนี่จุดลักนี่คือน้องเลยได้อเนาะต่อไป
อืม
เนาะ
น้องเนี่ยเพิ่นต้มน้ำเพิ่นต้มน้ำเนี่ย
เฮือนอยู่ซ่านได้นี่เนาะโอ้อันนี้บ่เฮือนเจ้าเฮือนห้ลังนี้แล้วบ่
พี่น้องเนาะ อันนี ที่พักอาศัย
เฮือนผาไม่เบี้ยนี่
ของสาวต้อยเพิ่นสาวต้อยบ้านสุขพี่น้องเนาะเขาก็ได้เข้ามานำกันหลายคู่หลายคนมานี่เนี่ยเข้ามา เข้ามาเยี่ยมยามทางครอบครัวน้องอีกเลยพี่น้องเนาะบ่ได้เข้ามาแต่โดนแล้วพี่น้องเลยเข้ามามื้อนี้ก็สิสัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตครอบครัวน้องเพิ่นแล้วก็เราจะได้กินข้าวหรือว่ากินข้าวเที่ยงนำน้องเพิ่นก่อนจังสิได้ลากลับบ้านพี่น้องเนาะแม่นเนาะ
เออ โดย สบายดีอีกเทื่อนึงเนาะ
ได้หยังเด้มากิน
อ่ามื้อนี้ก็ได้ข้าวปุ้นมาเฮ็ดกินอยู่เฮือนสาวต้อยเพิ่นื
อ ม
ให้เพิ่นลงมือเองเด้อมื้อนี้
ให้
ลงมือสู่กินเด้อบ่แซ่บ
ให้ ให้เพิ่นเฮ็ดให้กินดิ
อ้าว
เฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดบ่เป็นปานใดแหล้วเนาะอย่าบ่แซ่บ
อืมเห็นนำกัน
เอ้าโซสีมือ
เนาะโชว์สีมือลองเบิ่ง
แม่น
เฒ่าแก้วบ่ซื้อมาทั้งเฒ่าแก้วบ่
อ่า
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยพวกนี้
อ๋อซื้อของมาฝากคนหลายดีเนาะ
แม่น
ลึกอะไรเนาะ
ก็มีหลายๆอย่างอยู่
เฮ็ดเมนูอะไร
พันกระปุ่นบ่หรือว่าจังได
ก็ยังบ่ฮู้คือสิแม่นพันธุ์เนาะสะต้อยเนาะมันมีหอยเนาะ
โอ้มีหอยอีก
ว่าแม่นอยู่
เป็นอะไรเศร้าเหรอบ่
เศร้าแล้วแต่ว่ามันยังคันอยู่
อื
ยังคัน
ม
ยังยังคันอยู่แบบมันตุ่มมา
อยู่
เอ้าเฮ็ดได้ไดน่ะ
เอ้า
เอ้า
เอา
มันยังลงบ่ได้บาดนี้
เล่น
มามา
ใช่ว่าขี้ดื้อเนาะ
<laughs> ตอนเต้นอยู่
มานั่งอีกก่อนมาสิว่ามาถามกันมาขึ้นมาอีกก่อนมาลูกมา
นี่นี่มีขนมนี่
พี่มานั่ง
มามีขนมอีก
เอามามาขึ้นมาอีกก่อน
ใครอยากขนมได้ขึ้นไป
ให้คอยกระขั้นว่ะให้คัน
ดีดี ขั้น
อัน
นะแม่น่ะ
ลูกขั้น
เพิ่นให้คันน้ำเมนั่น
เจ้าติดเมบ่เจ้าคัน
นี่ก็จะเดี๋ยวว่าอันถ้าตัดใหม่ไม่เห็นละหัวแล้วมันติดมาละ
ไม่ยังไม่กิน
ให้
แม่น้ำเกีย
ให้สิเอานี่
ไม่เกลี้ยง
เบิ้งเบิ้งไปสิเอาเฮ็ดเลยนกก่อนนกก่อน
เอาตัวไหนลูก
อืม
นกก่อนนะไหม
เออว่าได้ไหน
ขอบใจเลย
ใจเด้อใจ
ขอบใจ
เออ
อ่าสต้อยนั่งก่อนก็ได้
นั่ง
นั่งก่อน
นั่งลูกนั่งกับแม่
อืมนั่งนั่งนั่ง
ถามเรื่องราวเพิ่นซะก่อน
อ่าเป็นจังไดกินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้นะ
กินแล้ว
อืมกินกับหยังเด้มื้อนี้
ทอดไข่
โอ้บ่อยละ อืมไผทอดให้กิน
แม่แม่โต
แม่ต้อย
ไม่ต้อย
แนวมีวิตามินไข่
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ชื่อเจ้านะ
อ้ายบ่ไป
อืม อ้ายบ่ไป
ก็เลยบ่ไปนำ
เป็นหยัง
ง่ายเป็นไง
ให้ไปปลูกมันพุ่นน่ะ
อ้ายไปปลูกมันบ่ดิ้นก็อย่าโทรศัพท์น่ะฟังไว้เออ <laughs> เป็นจังใด อันว่า มีอยู่เฮือนอยู่ซ่านน่ะมีห้องน้ำห้องในอยู่บ่
ยังบ่มีเลย
ยังบ่มี
อ้าว
เนาะ คือเห็นอันดินบล็อกอยู่
เวลา
มีแต่ดินบล็อกแล้วบ่มี
ให้ช่างดินบล็อกมาซะ
ว่า
แม่
มีแต่ดินบล็อกก็เฮ็ดบ่ได้แหล้วเนาะมันบ่ครบ
มีแต่ดินบล็อกกับถอน
โดย
อืม
ยังบ่
คือว่า หาไล่เงินมาเทื่อละหน่อยได้ซื้อมาเทื่อเล็กเทื่อน้อยบ่
โดย
โอ้ คือเพิ่นซื้อมาเทื่อละน้อยยังบ่มีเงินซื้อคันสิอ่า
อีจักหน่อยบ่เจ็บใจ
จ้างสร้างก็บ่มีเงิน
โดย
โอ้ย
ได้เทื่อละเล็กละน้อยมาซื้อเทื่อเล็กเทื่อน้อยโฮมไว้เนาะ
มันไปแย่ไป
โดย
เพื่อสิได้
อันบ่นั่งเดี๋ยวนี้มันเฮือนเลยเฮือนเจ้าเองเลยบัดนี้นะ
เพื่อนแม่
เฮือนพ่อเฮือนแม่
เป็นแม่
โอ้เฮือนเจ้าก็ยังบ่มี
ยังบ่มี
อยู่นำแม่
โดย
อ๋ออยู่นำแม่อยู่
คือว่าแล้ว
ยังอยู่นำแม่แล้ว
เบิ่งแน่คันยืนยังบ่วิดฮอดหัว
อันนี้บ่ต้องนั่งเอาอันนี้ก็ได้
แม่น
จำว่า
มันต่ำเนาะคืออยากยกอยู่บ่คืออยากเฮ็ดใหม่อยู่บ่
ยกขึ้นก่อพื้นเนาะพี่นะ
อยากเฮ็ดอยู่แต่บ่มีเงิน
ถ้าว่าเฮ็ดก็แม่นสิเฮ็ดแม่นเฮ็ดหลังนี้บ่
โดย
ต่อเติมหลังนี้
โดย
ยกขึ้นใช้เสาดินบ่
โดย
ถ้าว่ามี สมมุติ
ถ้าได้ก็สาธุแล้ว
โอ้
อืม
ถ้าว่ายกขึ้นใช้เสาดินนี่งามในเฮือนเพิ่นนี่
แม่น
พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ก่อพื้นเนาะ
ก่อพื้น
เฮ็ดเรือนสองชั้นเอาเลย
เจ้า
เพราะว่าอันนี้เฮือนเพิ่นมันก็ต่ำเนาะเอาเวลาเฮาย่างมามันก็จู้หัวได้นี่ค่ะ
ใครดอกน้องเฮาน้องต้อยเฮาหาเงินเก่งอยู่
แม่น
<laughs>
บ่เก่งแล้วลูกสามคนเนาะ
โอ้ว่าจังใดคือได้ยินข่าวยินข่าวว่าไม้น้ำเกี้ยงกินเป็นจังใด
ก็ใกล้แน่แล้ว
ใครแล้ว
ไปเลย
เออดีขึ้นแล้วเนาะ
เฮ็ดเป็นเฮ็ดอะไรจังให้มันกินนะ
ไปทางไร่ทางสวนนี่แหละมันก็เลยแบบ
อืม
เดี๋ยวบ่จักว่า
มันกินนะบ่รู้จักตัดมาเฮ็ดละหัว
บ่จักก็คนว่าอืม
บ่
บ่จัก
สองลำ
จักต้นมันอีก
โดย
อืม
บ่จักประเภทไม้
ตัดพุ่นว่าแบกพุ่นน่ะ
ว่าแต่ไม้ยังเอาโลดนะ
แบก
อ๋อโต
ใช่ไหมเบรกมาพี่บ่มาเฮือนนี่บ่
แบกมาถิ่มอยู่อันทางเขา
ไปจังหน่อยก็จะไปเบรก
ลองมึงบ่
ทดสอบ ทดสอบเบิ่ง
อ๋อโดยโดยโดย
กินบ่ดิ
ก็จะไปทดสอบเบิ่ง
อืม
อ่า
ก็แล้วก็อัน ลูกได้สากินคือกันบ่ลูกอะ
กินผู้นี้กิน
อืมผู้นี้เด้
กับผู้ชายน่ะกินผู้นี้บ่กินผู้นี้
เอ้า
เอาเป็นหยัง
เอาเนื้อหนัง
เจ้าบ่ได้แบกนะแม่บ่
เนื้อหนังมันบ่คือกันเด้
แบกอยู่
แบก
ป้
แบกอยู่
แต่
าซอยกันเฮ็ดเบิดทุกคนจังน่ะเนาะ
โดย
แต่ว่าเนื้อหนังมันบ่คือกัน
แบกแต่ว่า
มา
มันก็บ่กิน
นั่งมา
เปิดจะเปิด
ต้องคือข่อยนี่นอนเกือกเอาก็บ่กิน
อืมเนาะแม่นั่งมา
น้องนั่งมาน้อง
ขี่รถจักรข่อยน่ะ
โอ้จำ
เอ้าเจ้ามีรถจักรบ่
อยู่หน้า
โอ้
อยู่หน้าบ่
โอ้
โอ้รถจักร
รถจักรไผ
รถขอบคุณ
รถจักรของคุณ
โอ
เมื่อกี้ว่ารถจักรของเจ้าบ่มีบ่
้
บ่ได้มีรถ
อยากได้บ่รถจักร
อยากได้บ่รถจักรนาง
อยากได้
จะสิเอาไป
เออ
เจ้าเจ้าอยากได้หยัง
ยัง
เจ้าน่ะ
เปิด
อยากได้ รถถีบ
เออ
อยากได้รถถีบ
โอ้เอายังบ่มีรถถีบบ่ลูก
ขี่ไปโรงเรียนบ่
ได้สิขี่ไปหยังรถถีบน่ะ
ขี่ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
กี่เพลง
อืม
ไกลบ่โรงเรียนเจ้า
ไกลเติบบ่โรงเรียนน่ะ
นะบอกไปเลย
หือไกลเติบอยู่บ่
ได้อยู่
ไก่
โอ้อันผู้นี้เด้ซะ
นั่งดีๆนั่ง
บ่เจ้าลงแล้วโรงเรียนน่ะผู้นี้ก็
เจ้าบ่ไป
โอ้ลงแล้วเนาะ
โดยแต่ว่า
อืม
แต่ว่ามื้อนี้อ้ายเพิ่นบ่พาไปบ่
อ้ายบ่อยู่ก็เลยบ่ได้ไปนะ
อ๋อ้
โอ
ก็คือว่าตอนนี้ขาดหลักๆก็คือสำคัญก็คือห้องน้ำเนาะ
ห้องน้ำบ่
เออห้องน้ำแล้วตัวสำคัญ
ห้องน้ำกับน้ำสาง
เอาน้ำสร้างก็บ่มี
กับน้ำ
โดย
เอ้า
เอ้า
เอ้าอาบน้ำจังได๋
บ่เจ้าใช้ได้ซะ
ก็ใส่ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลา
โอ้เจ้ายังใช้น้ำป้าอยู่บ่
โดย
น้ำสร้างนี่ได้
แบบว่าถ้าว่าอันเฮาเจาะเจาะเอาเลยบ่หรือว่าขุดเอาทางนี้นะ
ขุดเอานะ
มันต้องใส่ขุดเอาเพราะว่ามันเจือน
ขุดเอา
โอ
เออ
มัน้เจือน
ทางเอานี่บ่ได้เนาะ
บ่ได้
บ่ได้เป็นดินทรายเนาะ
ขุดนี่เฮาจ้างเขาบ่
โดยจ้างเขา
จ้างแบบใดล่ะจ้าง
จ้างแบบเป็นเม็ดละพันนะเม็ด
เม็ด
เม็ดละพัน
เม็ดละพันกีบบ่
จักเม็ดบัดนี้
พันบาท
เม็ดละพันบาท
อ๋อ
เกี่ยวพันกีบนะเฮาสิจ้างให้นี่จักสิบเม็ดนี่
เดือนละพันกีบ <laughs>
จะเปิดจะเปิด
ก็มีคนขุดรถเช้าเม็ดก็ได้
บัดนี้แหละ ถามความลึกมันจักเม็ดบัดนี้
สิซอยเนาะ
ก็บ่รู้ประมาณสิบกว่าเมตรนี่นะมั้ง
ออกแล้วบ่เนี่ย
สิบกว่าเม็ดมันก็
แต่ในหมู่บ้านนี่เขาเจ้าขุดจักเม็ดก็
ประมาณสิบห้าสิบหกเมตรนี่
อ๋อ
อืมกับถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณสิบสอง
หมื่นกว่า
สิบสามพันเนาะ
อืม
โดย
ประมาณหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ก็ต้องใช้ขุดเอาอย่าง
อืม
โอ้
เดียว
โดย
บ่ได้กินดอกเฮาเนาะ
อืม
ผู้สิได้เงินหมื่นกว่าบาท
แบบเจาะเอาก็บ่ได้เนาะ
พุดเอาว่ะ
บ่ได้
คือว่าบ้านน้อง
แบบขุด
มันมัน
นี่
ขุดขุดเอาท่อ
เจือน
ขาดทั้ง
เป็นน้ำ
ลงไปเด้
น้ำ
สางบ่
นะขุดเป็นน้ำสร้าง
ทั้งห้องน้ำ
แบบว่าถ้าเฮาสิ
โอ
โดย
ทางแล้วมัน้
ขาดหลาย
สอง
ทางบ่ได้
อย่างอยู่
อย่าง
หลายอย่างอยู่แต่ว่าหากจุดหลักๆก็คือน้ำเนาะ
อืม
น้ำกับห้องน้ำและจำเป็น
แม่น
โดย
กับทางน้องเฮาบัดบ่มีเงินเนาะ
โดย
แม่นเพราะว่าน้ำนี่มันก็สิ
ยากน้ำมันเดียว
หนักแน่เพราะว่าเวลาเราใช้ตลอดเด้น้ำนี่
แม่นยามร้อนสิแฮ่งคักแหล้วเนาะ
โดย
แม่น ยามร้อนนี่โอ้
<laughs> ซักเสื้อผ้านำ
แฮ่งเก่งเพราะว่ามันร้อนก็ต้องอาบน้ำเนาะนะ
บัดนี้ เวลาเราอาบน้ำอีก
อืม หาบมาบ่เอามาแต่เฮือนป้าน่ะ
ก็เป่งมาแหละเพราะว่าใช้ได้นำเพิ่นน่ะนะ
โอ
อื
ใช้ได้นำ
้
ม
เพิ่น
โดยๆ
บัดนี้ออกกันเป็นเดือนบ่ออกค่าฟืนค่าไฟบ่หรือใด
ก็แบบว่าเราเราใช้นำเพิ่นแล้วเราแบบว่าไอ้จ่ายค่าไฟเองอะนะ
อ๋อเขาจ่ายค่าไฟให้เพิ่น
โอ
อืม
แต่ว่าก็น้ำ
บ่
้
แบบว่าไฟเราเองนะแบบ
ใช้นำกันบ่
เราต่อไป
ว่าเพิ่นให้ใช้
โอ้
ว่าเพิ่นให้ใช้
มันเป็นสร้างเราต้องเอาใดภายใดมันก็ได้เนาะ
อ๋อ
โดย
อืมโดย
อืมเอาแบบนี้ชุดว่าทางนั้นก็เปิดทางนี้บ่ก็เปิดมันบ่ไฟมันบ่ช็อตกันบ่
ก็บ่ช็อตเพราะว่ามันห่าง
ๆเอาใดภายใดมันเด้
โอ
โดย้ได้ไป
เป็นใดของไผของมันที่ว่าใช้ใดนำกันนะ
อ๋อ <laughs>
<laughs>
แต่ว่าน้ำสร้างอันเดียวกัน
เออลำสร้างกันเดียวกันแต่ว่าเออ
แม่น น้ำสร้างมันสิกว้างเนาะ
แม่นๆ
เอาใดลงข้างไผข้างมัน
โอ้น้ำสั่งรอบ
แม่นใส่ท่อ
พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอยู่พี่เพิ่นสิเจาะแบบบาดาลบ่ได้ มันเป็นดินทรายเนาะ
แม่น มันเจือน
มันเจือน
คู่เฮือนบ่
ผู้เรือน
คูเฮือนทางนี้นะ
เอ้าข่อยว่าเว้าตะกี้ข่อยว่าเจ้ามีน้ำสร้างน้ำใสแหละ
บ่มีแหละ
อืม
อืม แต่ว่าคนในหมู่บ้านนี่บ่เจาะอัน
ขุด
ขุดสร้างนะ
ก็แม่นคนในบ้านนี่แหละ
โอ
อ๋อ
เพราะว่าเราก็จ้างเขาเจ้าอะนะ
้ ใครอยู่ได้เนาะถ้าว่า
เม็ดละพัน
โดย
มีเงิน พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
ใครเบิดก็มีเงิน
คันบ่มีก็ขุดเองเนาะ
โดยคันคันมีผู้ขุดก็สิขุดเอง
อ้อ
พ่อก็เฒ่าแล้วอะนะ
เนาะก็บ่มีผู้ชายแน่เนาะโอ้ถ้าว่า
โดย
โดย
มีอ้ายมีน้องผู้ชายแน่เพิ่นก็ใช่
เจ้านี่ลูกผู้เดียวบ่
อ้ายน้องจะดอกพุด
ลูกผู้เดียว
โอ้ลูกสาวเดียว
ลูกสาวเดียว
ในหมู่บ้านเจ้าบ่ได้บ่ได้เจาะ เจาะน้ำบาดาลบ่ซะต้องขุดเอาบ่หรือว่า
ก็มีแต่ขุดอัน
ขุดเอา ขุดเอา
เจาะบ่ได้บ่
เจาะบ่ได้มันเจือน
มันเจือน
โอ้
เป็นดินทรายบ้านดินทราย
เจือน
อืม
เอาเจาะ
เราเจาะแล้วมันสิอุดตันคือเก่าบ่
เจาะลงไปแล้วมันอุดตันหมากเสียมเลย
อืม
อืมแต่
อ่า
ใช่บ่ได้
หมู่บ้านนี้มีแต่ขุดเอาจังไหนเนาะ
ว่า
มีแต่ขุดเอา
ขุดเอาคู่หลังคาเฮือน
โอ้พี่น้องเอ้ย
ต้องขุดเอา
ให้ว่าจังใดเลยสาวแก้วบ้านเฮาบ่นี่มา
วันนี้ก็มีแต่มาอ่าซื้อของอยู่ของกินมาให้น้องเพิ่นเฮ็ดนี่แหละเนาะ
โอ
โด้ย
มีหยังกระปุ้น
แม่นมีข้าวปุ้นแหน่
มีหอยครับ
มีหอยมีอ่า
หอยหยังนี่
ก็บ่ฮู้คือกันฮู้แต่ว่า
หอยแครงบ่นี่
คือหอยแครง
โอเค โอเค
อ๋อน้องหอยแครง
น้องน้อง
จักเป็นน้องเป็นเอื้อยแหละเนาะบ่จักคือกัน
น้องหอยแครง
น้อง
โดย
มันยังหอยเหี้ย
นี่แหละจะว่าน้องหอยแครง
จังว่าแล้วมันคือหอยแครงเนาะ
แต่หอยแครงก็บ่เคยกินแล้วจะมาเจอน้องหอยแครงอีกบัด
เอาเลยบ่
เอาเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยสาวต้อย
ข้าวเที่ยงแล้วบ่
ข้าวเช้ายังบ่ได้กิน
เอาคือว่าทอดไข่บ่กินนี่
ทอดไข่ให้ลูกกิน
อ่ะเป็นจังไดความรู้สึกของน้องต้อยมื้อนี้เนาะ
ก็ดีใจที่อันไอ้ดองมายาม
บ่แม่นคำที่ว่าอันเพิ่น
เคยได้เงินแบบนี้จักเทื่อบ่ล่ะ
เพิ่นตื่น เต้นบ่
โดยตื่นเต้น
สั่นสูงด้วยสั่นถอยเนาะ
บ่เคยได้เงินแบบซี่บ่
โดยบ่เคยได้
เต้นคอยบ่ได้เต้นแฮง
เต้นแห้ง
เต้นแห้ง เต้นแห้งจนว่ายังบ่ถึ
ดงดงดงแล้วเต้นแฮงนี่
แบบว่าจนแบบว่าเว้าความรู้สึกอยากว่าอยากเว้านิดนึงแต่ว่าออกมานิดนึงเนาะเพราะว่าเพิ่นดีใจ
จ้ะ
เพราะว่าบ่มีทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้จักเทื่อเฮาก็สิให้เพิ่นไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ
โดย
โดย
ก็สิได้เฮ็ด
หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนบัดนี้นะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นอ่าอยากกินข้าวแล้วเพิ่นว่าเพิ่นได้อดถ่าบ่นี่น่ะ
โอตา
โอ้
โอ้แม่นโอตาบ่มีแนวกิน
โอ้
บ่มีเงินได้กิน
ยุงยิงกับบ่มีเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวที่
บ่มีแนวกินเพิ่นว่าก็เลยอ่ะ
เลยบ่มีแนวกิน
อดกินก่อน โดยไข่ก็มีก็บ่หลายก็เลยให้ลูกกินก่อนเนาะโดยโดย
ไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซะ
ได้ล่าทางสะต้อยเลยเนาะโดยอาสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
โดยสบายดีป้าลุงก็ลูก
สบายดีลูก
สบายดี
อืม